ผู้เอิบอิ่มในธรรม พระพุทธภาษิตผู้เอิบอิ่มในธรรมมีใจผ่องใสย่อมเป็นสุข บัณฑิตย่อมยินดีในธรรมที่พระอริยเจ้าประกาศแล้ว อธิบายความ คนเราทุกคนรักความสุขชังความทุกข์ เมื่ออยู่ก็อยากอยู่อย่างเป็นสุขเมื่อจะตายก็ขอให้ตายอย่างเป็นสุข การกระทำทุกๆอย่างของมนุษย์เราก็เพื่อให้ได้รับความสุขเป็นผลตอบแทนความสุขเป็นความพอใจอย่างสูงสุดของมนุษย์ มองเผินๆดูเหมือนว่ามนุษย์เรามีความต้องการมากมีจุดประสงค์ในชีวิตหลายอย่าง แต่ความจริงแล้วการกระทำเหล่านั้นเพียงเพื่อให้บรรลุถึงความสุขอันเขาต้องการนั่นเอง อาจเป็นเพื่อความสุขในปัจจุบันหรือในอนาคตที่เขาหวังไว้ มนุษย์เราจึงไม่ชอบคนที่ทำลายความสุขของเขา การศึกษาการทำงานความรักและการบำเพ็ญประโยชน์เพื่อสังคมเป็นต้น ก็ด้วยมุ่งความสุขเป็นผลตอบแทน อาจเป็นความสุขส่วนตัว หรือผู้ที่ตัวรักหรือความสุขของคนทั่วไปแต่ผลแห่งการกระทำอย่างนั้นก่อให้เกิดความสุขใจแก่ตนอย่างน้อยตนก็พอใจที่ได้ทำอย่างนั้น พอเกิดแห่งความสุขความพอใจมีหลายอย่างและหลายระดับ เราจึงได้เห็นคนแสวงหาความสุขในทางต่างๆกัน บางคนแสวงหาความสุขทางกามเรียกกามสุข บางคนแสวงหาความสุขความพอใจด้วยการบำเพ็ญประโยชน์แก่สังคมบางคนแสวงหาความสุขจากฌานเรียกฌานสุข บางคนแสวงหาความสุขจากการประพฤติธรรมเพื่อให้จิตหลุดพ้นจากอาสวะกิเลส ได้รับความสุขจากการประพฤติเช่นนั้นท่านเรียกว่าธรรมปิติ และนิพพานสุขโดยลำดับรวมโดยย่อว่า โลกิยสุขอย่างหนึ่งโลกุตระสุขอย่างหนึ่งมีความสุขอันเกิดจากธรรมเป็นต้น โลกิยสุขทุกอย่างมีความสุขอันเกิดแต่กามเป็นต้นย่อมเจืออยู่ด้วยทุกข์ไม่มากก็น้อย เป็นความสุขที่ไม่ค่อยปลอดภัยนักส่วนความสุขอันได้จากการปฏิบัติธรรมจนใจสงบปราศจากนิวรณ์เป็นความสุขอันไม่เจือด้วยโทษมีความปลอดภัย ธรรมปิติเช่นนี้มนุษย์ทั่วไปไม่เคยได้รับเป็นความสุขอันผ่องแผ้วประณีตกว่าเป็นธรรมที่พระอริยเจ้าประกาศไว้ พระอริยเจ้าทั้งหลายมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นย่อมพอใจความสุขอันเกิดแต่ธรรม รังเกียจความสุขทางกามอันปุถุชนพากันหลงไหลมัวเมามากนัก จนถึงต้องทำความชั่วเพราะกามเป็นเหตุเป็นปัจจัยก็มีอยู่เนืองๆพระมหากษัตริย์บางพระองค์เคยทรงหมกมุ่นอยู่ในความสุขอันเกิดจากกามแต่เมื่อทรงละจากกามแล้วทรงได้รับความสุขแต่ธรรม ทรงเห็นว่า ธรรมปิตินั้นละเอียดสุขุมประณีตมีความสุขอันลึกซึ้งกว่ากามสุขมากถึงกับทรงเปล่งอุทานอยู่เสมอว่า สุขจริงหนอสุขจริงหนอดังเช่นพระมหากัปปินเถระ มีเรื่องย่อดังนี้ ในอดีตกาลพระมหากัปปินะเกิดเป็นหัวหน้าช่างหูก ในหมู่บ้านใกล้กรุงพาราณสี ครั้งนั้นมีพระปัจเจกพุทธเจ้าประมาณ1,000 รูป พักอยู่ไม่ไกลกรุงพาราณสี เมื่อถึงฤดูฝนต้องการทำเสนาสนะที่อยู่อาศัย จึงส่งพระปัจเจกพุทธเจ้า8 รูปเป็นผู้แทนไปเฝ้าพระราชาเพื่อทูลขอพระบรมราชานุเคราะห์ในการสร้างเสนาสนะ บังเอิญเวลานั้นเป็นเวลามีงานมงคลแรกนาขวัญ พระราชาทรงมีพระราชภาระยุ่งอยู่ ถึงกระนั้นก็ตามเมื่อทรงทราบว่า พระปัจเจกพุทธเจ้ามาเฝ้าก็เสด็จออกมาต้อนรับ ทรงทราบเหตุที่พระปัจเจกพุทธเจ้ามาแล้วจึงตรัสว่า วันนี้ไม่มีโอกาสไม่มีเวลาเลยเพราะกำลังเตรียมงานแรกนาขวัญซึ่งจะมีในวันพรุ่งนี้ ข้าพเจ้าจะจัดการทำเสนาสนะถวายในวันที่3ไม่ได้ทรงอาราธนาพระปัจเจกพุทธเจ้าไว้ พระปัจเจกพุทธเจ้าคิดว่าจะไปขอความอนุเคราะห์จากที่อื่นดังนี้แล้วหลีกไป ขณะเดินทางกลับได้พบภรรยาของหัวหน้าช่างหูก นางถามทราบความแล้วมีจิตเลื่อมใส นิมนต์ให้รับอาหารที่บ้านของตนในวันรุ่งขึ้น พวกเรามีมากด้วยกันน้องหญิงพระปัจเจกพุทธเจ้าบอก มีประมาณเท่าไรท่านผู้เจริญนางถาม มีประมาณ1,000 รูป ท่านผู้เจริญพวกข้าพเจ้ามีประมาณ1,000 คนเหมือนกัน คนหนึ่งจักถวายภิกษาแก่พระคุณเจ้ารูปหนึ่งขอท่านจงรับภิกษาที่บ้านของข้าพเจ้าเถิด ข้าพเจ้าผู้เดียวจักทำที่อยู่ถวายท่านทั้งหลาย พระปัจเจกพุทธเจ้ารับอาราธนา นางเสร็จธุระแล้วกลับเข้าไปในบ้าน เที่ยวเป่าประกาศให้เพื่อนบ้านทราบว่าได้นิมนต์พระปัจเจกพุทธเจ้า1,000 รูปไว้ ขอท่านทั้งหลายจงจัดแจงที่นั่งจัดอาหารมีข้าวต้มข้าวสวยเป็นต้น นางได้สร้างปรำใหญ่กลางบ้านให้ปูอาสนะไว้เรียบร้อย เลี้ยงพระปัจเจกพุทธเจ้าด้วยโภชนะอันประณีต เมื่อเสร็จภัตกิจแล้ว นางได้พาหญิงบริวาร1,000 คนนมัสการพระปัจเจกพุทธเจ้าแล้วขอให้ท่านรับปฏิญญาในการอยู่จำพรรษาที่นั่น เมื่อท่านรับแล้วนางก็เป่าประกาศ ขอแรงเพื่อนบ้านให้ช่วยกันสร้างเสนาสนะถวาย ในวันออกพรรษานางได้ชักชวนคนทั้งหลายให้ถวายจีวรแก่พระปัจเจกพุทธเจ้า ที่อยู่ในบรรณศาลาของตนของตน พระปัจเจกพุทธเจ้าอนุโมทนาแล้วลาจากไป นางและบริวารทำบุญอย่างนี้ ไปเกิดในภพดาวดึงส์มาในสมัยพระพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสป เทพบุตรเทพธิดาเหล่านั้นเกิดในกรุงพาราณสีอีก หัวหน้าช่างหูเป็นบุตรของกุดุมพีใหญ่ ภรรยาของเขาได้มาเกิดเป็นธิดาของกุดุมพีใหญ่เหมือนกัน เมื่อเจริญวัยแล้วได้แต่งงานกัน ส่วนบริวารก็มาเกิดในสกุลกุดุมพีบริวารและได้แต่งงานกันเหมือนกัน วันหนึ่งมีการป่าวร้องให้คนไปฟังธรรมในวัด พวกกุดุมพีเหล่านั้นก็ชวนกันไปเมื่อไปถึงกลางวัดฝนตกลงมาคนพวกอื่นที่มีภิกษุหรือสามเณรเป็นที่คุ้นเคยก็เข้าไปอาศัยกุฏิของภิกษุหรือสามเณรนั้น แต่พวกกุดุมพี1,000 คนไม่มีญาติหรือภิกษุสามเณรที่สนิทสนมเลยจึงยืนตากฝนอยู่กลางวัด หัวหน้ากุดุมพีรู้สึกละอายในสภาพเช่นนั้นของตน จึงกล่าวกับกุดุมพีทั้งหลายว่า ท่านทั้งหลายจงดูอาการอันน่าเกลียดของพวกเราเถิด เราควรจะทำอย่างไรล่ะนายบริวารถาม หัวหน้าตอบว่า เราต้องอยู่ในสภาพอันน่าเกลียดนี้เพราะไม่มีสถานที่อันมีคนคุ้นเคย เรารวบรวมทรัพย์สร้างเสนาสนะกันเถิด บริวารเห็นชอบด้วยจึงเรียรายทรัพย์กัน หัวหน้าออก1,000บริวารออกคนละ500พวกผู้หญิงออก250ทำที่ประทับของพระศาสดา มีเรือนยอดพันหลังเป็นบริวาร เมื่อทรัพย์ไม่เพียงพอได้ออกอีกคนละครึ่งของจำเดิมที่ออกไว้เดิม เมื่อเสนาสนะเสร็จแล้วได้ถวายมหาทานแก่ภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าทรงเป็นประมุขตลอด7 วัน จัดจีวรถวายสงฆ์20,000 รูป ภรรยาของหัวหน้ากุดุมพีได้ถวายพระอบดอกอังกาบ และผ้ามีสีดอกอังกาบราคา1,000แล้วกราบทูลพระศาสดาว่า ด้วยอานุภาพแห่งทานนี้ขอหม่อมฉันจงมีสรีระดุจดอกอังกาบในชาติต่อไป และขอมีชื่อว่าอโนชา พระศาสดาทรงอนุโมทนา ชนเหล่านั้นทั้งหมดตายแล้วเกิดในเทวโลก มาในกาลแห่งพระพุทธเจ้าพระนามว่าโคดมของเรานี้คนเหล่านั้นลงมาเกิดในมนุษยโลก หัวหน้ากุดุมพีเกิดในราชตระกูลในกุกกุตะวดีนคร ต่อมาได้เป็นพระราชาพระนามว่า มหากัปปินะ คนอื่นๆเกิดในสกุลอมาตย์ได้เป็นราชบริวาร ส่วนภรรยาของหัวหน้ากุดุมพีเกิดในราชตระกูลในนครสาคละ แคว้นมัทธะ พระนางมีผิวดังดอกอังกาบมีพระนามว่าอโนชาสมพระปณิธาน เมื่อทรงเจริญวัยแล้วได้อภิเษกสมรสกับพระราชาพระนามว่ากัปปินะแห่งกุกกุตตวดีนคร ด้วยบุพนิสัยอันสั่งสมไว้กับพระรัตนตรัย พระราชามหากัปปินะ จึงให้คนเที่ยวขี่ม้าถามข่าวการอุบัติขึ้นแห่งพระรัตนตรัยแต่ไม่ได้ข่าวเลย วันหนึ่งพระราชาทรงม้าชื่อสุปัตเสด็จไปยังพระราชอุทยาน มีอำมาตย์1,000แวดล้อมเป็นบริวารทอดพระเนตรเห็นพวกพ่อค้าม้าประมาณ500มีอาการอ่อนเพลียทรงดำริว่า คนพวกนี้เดินทางมาจากเมืองไกลคงจะมีข่าวดีอะไรบ้าง จึงรับสั่งให้พวกพ่อค้ามาเข้าเฝ้า ตรัสถามเรื่องราวต่างๆทรงทราบว่า พวกพ่อค้านั้นมาจากเมืองสาวัตถี มีข่าวอะไรน่าสนใจบ้างในบ้านเมืองของท่านพระราชาตรัสถาม ไม่มีพะยะค่ะพ่อค้ามาทูลตอบมีแต่ข่าวการเสด็จอุบัติขึ้นของพระพุทธเจ้า พอได้สดับว่าพระพุทธเจ้า พระธรรมและพระสงฆ์อุบัติขึ้นในโลกแล้วเท่านั้น พระสรีระของพระราชาก็เปี่ยมล้นด้วยปิติทั้งห้า ทรงตื้นตันพระทัยทรงถามซ้ำทั้ง3 ครั้ง เมื่อได้รับการยืนยันแน่นอนจึงพระราชทานทรัพย์ให้พ่อค้าม้าเหล่านั้น300,000ค่าที่นำข่าวรัตนะทั้งสามมาให้ทรงทราบ พระราชาตรัสกับอมาตย์ทั้งหลายว่าพระองค์จะไม่เสด็จกลับเข้าสู่พระราชวังอีก จากเสด็จออกบวชในสำนักพระศาสดา อมาตย์เหล่านั้นก็ถวายปฏิญญาณว่า จะตามเสด็จด้วย พระราชาจึงส่งพระราชสารถึงพระนางอโนชาเทวีว่า ให้พระนางเสวยราชสมบัติแทนพระองค์ฝากไว้กับพ่อค้าม้าให้นำไปถวายพระเทวี พวกอมาตย์ก็เขียนสารถึงภรรยาของตนของตนเช่นนั้นเหมือนกัน พระราชาเสด็จออกจากพระราชอุทยานมุ่งพระพักตร์สู่นครสาวัตถี แม้อมาตย์ทั้งพันคนก็ตามเสด็จเช่นกัน เช้าวันนั้น พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงตรวจดูอุปนิสัยของสัตว์โลก ได้ทรงเห็นเรื่องราวของ พระราชามหากัปปินะและพระอุปนิสัยแห่ง พระอรหัตผลแล้ว จึงเสด็จมาแต่เช้า เสด็จมาต้อนรับพระราชามหากัปปินะสิ้นระยะทาง120 โยชน์ ประทับนั่งเปล่งรัศมีอยู่ใต้ต้นไทรใหญ่ ริมฝั่งแม่น้ำจันทภาคา พระราชาเสด็จมาถึงฝั่งแม่น้ำหนึ่งชื่อ อารวปัจฉา เมื่อไม่มีเรือหรือแพจะข้ามจึงตรัสว่า เมื่อพวกเรามัวคิดหาเรือหรือแพอยู่ ความเกิดย่อมนำไปสู่ความแก่ ความแก่นำไปสู่ความตาย เราไม่มีความสงสัยในคุณพระรัตนตรัย เราบวชอุทิศพระรัตนตรัย ด้วยอานุภาพแห่งพระรัตนตรัยนั้น ขอน้ำนี้อย่าได้เป็นเหมือนน้ำเลย ดังนี้แล้วระลึกถึงพระคุณของพระพุทธเจ้า แล้วทรงขับม้าลงในแม่น้ำ พร้อมด้วยอำมาตย์พันคน ม้าทั้งหลายวิ่งไปเหมือนวิ่งบนแผ่นหิน ปลายกีบก็ไม่ได้เปียกน้ำ ทรงพบแม่น้ำอีกสายหนึ่งชื่อ นีละวาหนา ทรงระลึกถึงคุณของพระธรรมว่า พระธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วเป็นต้น ข้ามแม่น้ำนั้นไปโดยในก่อน เมื่อเสด็จมาถึงฝั่งแม่น้ำจันทภาคา ทรงระลึกถึงคุณของพระสงฆ์ว่า พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเป็นต้น แล้วทรงน้อมพระมนัสอธิษฐานให้ม้าข้ามไปได้โดยในก่อน เมื่อทรงข้ามแม่น้ำจันทภาคาได้แล้ว ได้ทอดพระเนตรเห็นรัศมีหกสี อันพุ่งจากพระสรีระของพระศาสดา กิ่งข้าคบและใบของต้นไทรมีสีดังทองคำ พระราชาทอดพระเนตรเห็นสิ่งมหัศจรรย์ดังนั้น จึงทรงดำริว่า แสงสว่างนี้มิใช่แสงจันทร์แสงอาทิตย์ หรือแสงสว่างแห่งเทวดามารพรหมเป็นต้น การที่เราออกบวชอุทิศพระมหาสมณโคดมนั้น พระองค์คงจักทรงรู้แล้วเสด็จมาต้อนรับเป็นแน่แท้ ดังนี้แล้วเสด็จลงจากหลังม้าน้อมพระกายเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคตามสายแห่งพระรัศมี เสด็จเข้าภายใต้พระรัศมีประหนึ่งดำลงไปใน มโนศิลารถ ถวายบังคมแล้ว ประทับนั่งอยู่พร้อมด้วยอมาตย์ทั้งพันคน พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงต้อนรับ และทรงแสดงอนุปุพพิกถา เมื่อจบอนุปุพพิกถา พระราชาและบริวารได้สำเร็จโสดาปัตติผลได้ลุกขึ้นทูลขอบรรพชาอุปสมบท พระศาสดาทรงใคร่ครวญว่า บาตรและจีวรอันสำเร็จด้วยฤทธิ์ของคนพวกนี้มีหรือหนอ ทรงทราบด้วยพระญาณว่า มีเพราะอานิสงส์ที่เคยถวายจีวรแก่พระปัจเจกพุทธเจ้า และพระสงฆ์20,000 รูปมีพระพุทธเจ้า ประมุขในสมัยแห่งพระพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะ ดังนั้นการที่พวกเขาจะได้บาตรและจีวรอันสำเร็จด้วยฤทธิ์จึงไม่ใช่ของอัศจรรย์ ดังนี้แล้วทรงเหยียดพระหัตถ์ออกพลางตรัสว่า ท่านทั้งหลาย จงเป็นภิกษุเถิด จงประพฤติพรหมจรรย์เพื่อให้สิ้นทุกข์โดยชอบเถิด กุลบุตรเหล่านั้น มีพระราชากัปปินะเป็นประธานได้บวชสมความปรารถนา ฝ่ายพวกพ่อค้าม้านำความทั้งปวงไปกราบทูลพระนางอโนชาเทวี ทรงทราบแล้ว ทรงมีความรู้สึกเช่นเดียวกับพระราชา ทรงเต็มตื้นไปด้วยพระปิติโสมนัส พระราชทานทรัพย์ให้พ่อค้ามาครั้งละ300,000 3 ครั้ง รวม900,000 รวมทั้งที่พระราชาพระราชทานด้วยเป็น1200,000 คนเหล่านั้นได้รับทรัพย์มากถึงป่านนี้ด้วยเหตุเพียงนำข่าวการอุบัติขึ้นแห่งพระพุทธเจ้า พระธรรมและพระสงฆ์เท่านั้น พระนางอโนชาเทวีทรงดำริว่าการที่ยอมรับราชสมบัติที่พระราชาทรงสละแล้วนั้น เป็นเหมือนทรงคุกเข่าลงรับก้อนเขละ คือน้ำลาย ที่พระราชาบ้วนทิ้งแล้ว ใครเล่าจักทำได้ ราชสมบัตินี้ได้นำทุกข์มาให้ ไม่เพียงแต่พระราชาพระองค์เดียว แต่ได้นำทุกข์มาให้เราด้วยเหมือนกัน เราไม่ต้องการราชสมบัติ เราจะออกบวชอุทิศพระศาสดาเหมือนกัน ทรงแจ้งเรื่องทั้งปวงให้ภรรยาของพวกอมาตย์ทราบ แม้ภรรยาของพวกอมาตย์เหล่านั้นก็พร้อมใจกันสละทรัพย์สมบัติและเครือญาติออกบวชตามเสด็จ เสด็จข้ามแม่น้ำทั้งสามสายด้วยรถเทียมม้า โดยทำนองเดียวกับที่พระราชาเสด็จข้าม เสด็จเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค ประทับนั่งและทูลถามถึงพระราชสวามีว่า เสด็จออกบวชอุทิศพระพุทธองค์ คงจะเสด็จมาที่นี่ พระผู้มีพระภาคเจ้าบันดาลด้วยฤทธิ์มิให้หญิงเหล่านั้นเห็นสามีของตนและรับสั่งว่า ขอท่านทั้งหลายจงนั่งฟังธรรมก่อน ท่านทั้งหลายจักได้เห็นสามีของท่านณที่นี้เอง หญิงเหล่านั้นมีจิตร่าเริงยินดีว่าจักได้เห็นสามีของตน พระศาสดาทรงแสดงธรรม คืออนุปุพพิกถามีทานเป็นต้น ให้หญิงเหล่านั้นบรรลุโสดาปัตติผลแล้ว ส่วนพระมหากัปปินะเถระพร้อมทั้งบริวารทรงสดับธรรมเทศนาที่พระศาสดาทรงแสดงแก่หญิงเหล่านั้น ได้บรรลุอรหัตผลณที่นั้นเอง พระศาสดาทรงทราบดังนั้นแล้วทรงคลายฤทธิ์ให้หญิงเหล่านั้นได้เห็นสามีของตนของตน การที่พระศาสดาทรงบันดาลด้วยฤทธิ์มิให้หญิงเหล่านั้นเห็นสามีของตนในเบื้องต้นก็เพราะว่า หากหญิงเหล่านั้นได้เห็นสามีของตนบวชเป็นภิกษุ ศีรษะโล้น นุ่งห่มผ้ากาสายะ จิตใจจะฟุ้งซ่านจิตไม่ดิ่งลงเป็นหนึ่ง แต่เมื่อพวกเธอได้บรรลุโสดาปัตติผลแล้ว มีศรัทธาอันไม่คลอนแคลนแล้ว พระพุทธองค์จึงให้พวกเธอได้เห็นสามีของตน ไม่มีอันตรายในการประพฤติธรรมอีกแล้ว หญิงเหล่านั้นขอบวชพระศาสดารับสั่งให้เดินทางไปบวชในสำนักภิกษุณี ที่วัดเชตวันกรุงสาวัตถี พระพุทธองค์เองก็ทรงพาภิกษุใหม่ประมาณ1,000 รูปไปสู่วัดเชตวันเหมือนกัน บรรดาภิกษุทั้ง1,000 รูปนั้นพระมหากัปปินะเถระจะนั่งยืนเดินหรือนอนณที่ใดก็ตาม เปล่งอุทานอยู่เสมอว่า สุขจริงหนอสุขจริงหนอ ภิกษุทั้งหลายได้ยินดังนั้นเข้าใจว่า พระมหากัปปินะ ระลึกถึงความสุขในราชสมบัติจึงเปล่งอุทานดังนั้น จึงนำความข้อนั้นกราบทูลพระศาสดา พระผู้มีพระภาครับสั่งให้พระมหากัปปินะเข้าเฝ้าตรัสถามว่า กัปปินะได้ยินว่าเธอเปล่งอุทานปรารภกามสุขและสุขในราชสมบัติจริงหรือ ข้าแต่พระผู้มีพระภาค พระองค์ย่อมทรงทราบดีว่าข้าพระองค์เปล่งอุทาน เพราะปรารภกามสุขหรือไม่ พระพุทธองค์ทรงทราบจริงจึงตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลาย มหากัปปินะบุตรของเราเปล่งอุทานหาใช่เพราะปรารภกามสุขไม่ แต่เพราะปรารภ เนกขัมมะสุขนิพพานสุขจึงเปล่งอุทานเช่นนั้น ดังนี้แล้วตรัสพระพุทธภาษิตว่า ธรรมปีติสุขังเสติเป็นอาทิ มีนัยยะดังพรรณนามาแล้วแต่ต้น